สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับวงการศิลปะแล้วนะคะ มีบ่อยครั้งค่ะที่ศิลปินชั้นครูและลูกศิษย์สร้างสรรค์ผลงาน แล้วนำเอามาจัดแสดงให้บุคคลทั่วไปได้ชื่นชมค่ะ และในงานนิทรรศการสืบสานงานสีน้ำในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าลูกศิษย์ที่นำผลงานมาจัดแสดงในครั้งนี้ทำงานศิลปะเป็นงานอดิเรกค่ะ เป็นครั้งที่ 3 แล้วล่ะค่ะสำหรับการจัดแสดงผลงานของสมาชิกชมรมสีน้ำกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของผู้คนจากหลากหลายสาขาอาชีพ แต่มีใจรักและหลงไหลในงานศิลปะ โดยสมาชิกส่วนใหญ่ฝึกฝนอย่างเอาจริงเอาจังจากอาจารย์ผู้สอน เนื่องจากปลดเปลื้องจากงานประจำแล้ว ขณะที่บางคนก็ใช้เวลาว่างจากงานหลักที่เต็มไปด้วยความเครียด มาฝึกฝนทักษะ และถือเป็นการพักผ่อนไปในตัว อย่างเช่นคุณหมออนุพงษ์เพ็ญจันทร์ที่ส่งภาพหมาเฝ้าบ้านมาร่วมจัดแสดง ส่วนประธานชมรมอย่างคุณป้าวิชาดาอักนิทัศน์ที่เรียนสีน้ำมาตั้งแต่ก่อนเกษียณ ก็นำผลงานมาร่วมจัดแสดงหลายภาพ โดยคุณป้าวิชาดาบอกว่าการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะช่วยทำให้แต่ละวันผ่านพ้นและหมดไปด้วยความเพลิดเพลิน และยังทำให้ได้รู้จักกับผู้คนที่มีความสนใจเหมือนๆกันด้วย
สมาชิกที่มาวาดภาพเนี่ย ก็คือนักเรียนเก่า ที่สนใจในด้านเดียวกัน เพราะนั้นพวกเราเนี่ยเวลามาเจอกันเนี่ย ทุกคนก็มีความสุขคือเอาขนมมาทานกันมั่ง แล้วก็วาดรูปกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น มันก็เป็นสังคม ย่อยๆค่ะที่สนใจชอบในสิ่งที่เดียวกัน
นอกจากสมาชิกชมรมสีน้ำแล้ว นิทรรศการในครั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากอาจารย์ชุมพลสุรินทราบูรณ์อาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่มีความสนใจในงานศิลปะ โดยในครั้งนี้อาจารย์ชุมพลส่งภาพชานเมืองมาร่วมจัดแสดง ส่วนอาจารย์วชิระก้อนทอง ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้สอนให้กับสมาชิกของชมรม ก็นำพระสาธิสลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาจัดแสดง รวมทั้งยังได้ส่งภาพอื่นๆ ที่เมื่อรวมกับจำนวนของลูกศิษย์แล้วมีมากกว่า 40 ชิ้น โดยจัดแสดงที่ชั้น 3 โรงแรมอมรีวอเตอร์เกต ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม โดยรายได้บางส่วนจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ถือได้ว่าเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความสามารถของกลุ่มคนที่ทำงานศิลปะเป็นงานอดิเรกนะคะ และในขณะเดียวกันก็ได้ทำงานช่วยเหลือสังคมไปด้วยในตัวค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะพาไปชมหอศิลป์ส่วนตัวของอาจารย์ช่วงมนพินิจติดตามชมให้ได้ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ